สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะฮะผมจะมาพูดถึงการคุยตอบกับลูกค้าท่านหนึ่งนะฮะเข้ามาคุยใน ไลน์ แอด Yellow นะฮะเขาบอกว่าสอบถามหน่อยค่ะอยากทราบว่าอยากเป็นนักบัญชีอิสระรับงานมาทำแล้วก็เปิดสำนักงานบัญชีในอนาคตต้องเรียนคอร์สไหนคะ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็ถามว่ามีประสบการณ์ทำงานมาบ้างไหมเขาบอกทำมาแล้วสิบปีค่ะทำงานราชการสายตรวจสอบนะฮะคือไม่ถนัดภาษีด้านบัญชียังไม่แม่นคือทั้งภาษีและบัญชีก็ไม่ได้ใช้อ่ะว่าง่ายสิบปีนะฮะผมก็เลยแนะนำคอร์สเรียนบัญชีภาษีสำหรับนักศึกษาจบใหม่เพื่อไปสมัครงานราคา ห้าพัน บาทคือผมเอามารวมกันเลยนะสิบเอ็ดคอร์สรวมกันอยู่ในคอร์สเนี้ยคอร์สเดียวราคา ห้าพัน
อืม
บาทสำหรับเด็กจบใหม่อยากจะทำงานบัญชีรู้เรื่องภาษีอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งเขาเนี่ยห่างเหินมันมาประมาณสิบปีผมว่าอย่างเงี้ยเหมาะกับเขา
ค่ะ ค่ะอาจารย์
เขาก็เลยถามผมว่าเออไอ้คอร์สนี้เนี่ยมันใช้เวลานานแค่ไหนคะกี่ชั่วโมงผมตอบไปเลยฮะร้อยชั่วโมง
โอ้โห
คือสิบเอ็ดคอร์สของผมที่เคยเปิดอบรมสดเนี่ยผมเอามารวมกันคือสิบเอ็ดคอร์สผมก็นับนับให้เขาแล้วสรุปว่าประมาณหนึ่งร้อยชั่วโมงที่เขาจะต้องเรียนนะฮะก็เขาก็ตกใจครับว่าต้องหนึ่งร้อยชั่วโมงเลยเหรอซึ่งต้องบอกนะว่าที่มันมีแพ็กเกจนี้มาได้เพราะเราเปิดสอนเนี่ยมาประมาณ
ค่ะ อืม
เจ็ดแปด ปีแล้วแล้วเราก็เห็นว่าเนื้อหาเนี่ยมันเหมาะกับใครกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเราก็มาทำไว้สำหรับตอบโจทย์นะฮะแล้วทำไมขาย ห้าพัน เพราะว่าอะไรเพราะว่าราคามูลค่าของมันจริงๆเนี่ยเดี๋ยวต้องขอคำนวณก่อนนะฮะมูลค่าของมันจริงๆเนี่ยคือประมาณ หกหมื่น บาท
อือหือ
เราเปิดอบรมสดเนี่ยนะถ้าเกิดมาอบรมสดเนี่ยประมาณ หกหมื่น บาทแต่เราคิดคุณแค่
ค่ะ
ห้าพัน บาทเองนะเพราะว่า
คุ้มมาก
คุณจะต้องไปดาวน์โหลดเอกสารเองอะปกติเราจะเอาเอกสารให้คุณใช่ไหมเราทำตรงนี้ขึ้นมาเพื่อให้สำหรับคนที่แบบมีเงินไม่อยากจ่ายมากอะคือในช่วงโควิดเงินมันมีน้อยอยู่แล้วใช่ไหม
อือหือ
เราให้คุณจ่ายน้อยแล้วคุณก็แค่ไปดาวน์โหลดเอกสารเองคุณก็จะได้ความรู้อะคุณมาเสพความรู้ไงเนื้อเนื้อหาสำคัญกว่ารูปแบบอะคุณไม่สนใจรูปแบบหนังสือหรืออะไรเท่าไหร่หรอกคุณสนใจว่าคุณได้ความรู้แล้วไปทำงานต่อได้ไหมเราก็เลยคิดคุณแค่ ห้าพัน บาท สิบเอ็ด คอร์ส
ค่ะ
แต่เหนือกว่านั้นฮะเขาบอกว่าแล้วไอ้คอร์สที่จะไปเปิดสำนักงานบัญชีเขาสนใจอยู่เหมือนกันเนี่ยที่บอกว่ามัน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย
อือหือ
มันมันโอเคไหมเขาถามผมนะผมก็บอกว่าไอ้คอร์ส หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยนะที่ผมเก็บคุณเนี่ยนะมีอยู่ประมาณสิบห้าคอร์สเนี่ยสำหรับคนที่ไปทำบัญชีอิสระเนี่ยการกรองมาจากประสบการณ์ของอาจารย์เจี๊ยบในการทำงานมาและในการสอนมาประมาณแปดปีเนี่ยมายัดอยู่ในสิบห้าคอร์สเนี่ยเพื่อให้คุณทำงานบัญชีอิสระได้เนี่ยนะคุณไปดาวน์โหลดเอกสารเรียนเองเนี่ยผมคิด หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยคุณรู้ไหมราคาจริงๆมันเท่าไหร่ราคาจริงๆมันประมาณแสนกว่าบาท
โอ้โห
คุณต้องจ่ายเงินประมาณแสนกว่าบาทมาเรียนกับเราเนี่ยซึ่งไม่รู้ว่าคอร์สนั้นจะเปิดเมื่อไหร่คอร์สนี้เปิดเมื่อไหร่แต่เอามารวมมาแล้วคือสิบห้าคอร์สอะเราขายคุณแค่เพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองคุณได้เสพความรู้ต่างๆประสบการณ์ต่างๆที่เอามาเล่าในสิบห้าคอร์สอาจารย์เจี๊ยบและที่สำคัญไปกว่านั้นเขาถามว่าไอ้คอร์สเนี้ยกี่ชั่วโมงเพราะไอ้คอร์สก่อนหน้านี้ ห้าพัน บาทเนี่ยร้อยชั่วโมงผมก็เลยไปนั่งคำนวณมาผมก็เลยตอบว่าสองร้อยสี่สิบชั่วโมง คือคุณไม่จำเป็นจะต้องไปเรียนให้ครบสองร้อยสี่สิบชั่วโมงก็ได้ไงถ้าเกิดคุณอยากจะเสพแค่ห้าคอร์สหกคอร์สก็เรื่องของคุณไงแต่เรามีความรู้ให้คุณที่คุณจะได้พัฒนาตัวเองเลยที่ไม่ต้องไปถามใครมาลงคอร์สนั้นคอร์สนี้สิบห้าคอร์สกับเราเนี่ยเรียนอยู่สองปีคุณก็เก่งโดยที่คุณไม่ต้องไปเสียเวลาหาความรู้พวกนั้นแล้วอ่ะคุ้มไหมล่ะ
ค่ะ คุ้มมากเลยค่ะอาจารย์
จากหนึ่งแสนกว่าบาทเหลือหนึ่งหมื่น
ค่ะ
บาทและโปรโมชั่นมันแค่สิ้นปีหกสี่เท่านั้นไงถ้าเกิดคุณไม่รีบมาซื้อจับจองกันเนี่ยไม่มีอีกแล้วนะเราก็ไม่เปิดแล้วแล้วก็คงคิดว่าจะไม่เปิดแล้วเพราะในอนาคตเราจะเปิดสอนหุ่นยนต์นักบัญชีแล้ว
อือหือ
ดังนั้นใครที่สนใจนะไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาจบใหม่คุณจ่ายแค่ ห้าพัน บาทคุณก็จะมีความรู้สำหรับทำงานไม่ต้องโดนหัวหน้าด่าหรือว่าให้เขามาสอนมากนักหรือคุณอยากจะเปิดสำนักงานบัญชีใครที่อยากจะทำงานบัญชีอิสระหรือรับทำบัญชีอิสระคุณจ่ายแค่หมื่นนึงเองอะหมื่นนึงอะ
ค่ะอาจารย์คือต้องขอเท้าความว่าในอดีตนะคะ ก็คอร์สเหล่านี้ก็จะเปิดเป็นเฉพาะเรื่องเฉพาะเรื่องไปนะคะ แต่เราโดนคำถามจากลูกค้ามากมายเลยถามว่าพอเรียนจบคอร์สนี้แล้วจะต้องไปต่อคอร์สไหนดีล่ะ
อืม
อ่ะพอเรียนจบอีกคอร์สนึงอ่ะต่อคอร์สไหนดีคะอาจารย์อย่างนี้อยู่เรื่อยๆ
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ เราเอาทุกๆคอร์สเนี่ยค่ะมาจับรวมกันแล้วบอกว่าเหมาะกับใคร เราเลือกเลยว่าถ้าเกิดคุณมาลักษณะนี้นะ
อืม
คุณเอาคอร์สคอร์สเนี้ยก้อนเนี้ยไปเลย แล้วคุณก็เรียนไปเลยนะ อยากรู้อะไรอยู่ในนี้ทั้งหมดแหละ แล้วมันก็จะทำให้คุณกลายเป็นคนใหม่ค่ะ
แล้วผมก็ว่าการเรียนคอร์สแบบนี้เนี่ยคุณจะมารอสิบห้าคอร์สเนี่ยผมไม่รู้กี่ปีมันจะครบสิบห้าคอร์สเข้าใจปะเพราะคอร์สหนึ่งเราอาจจะเปิดเดือนหนึ่งอีกสามเดือนเปิดอีกคอร์สหนึ่งอะไรประมาณนี้ซึ่งตอนนี้เอามารวมกันอ่ะใน เจ็ดแปด ปีที่เราสอนเรามารวมกันให้คุณได้สิบห้าคอร์สและเอาความรู้ประสบการณ์ทั้งหมดแม้จะไม่ได้มีโอกาสถามในปัญหาของการเรียนในห้องก็ตามแต่ไอ้ความรู้ที่มันอัดด้วยสิบห้าคอร์สเนี่ยผมว่าคุณเรียนยังไงคุณก็แบบเข้าใจและรู้มันอย่างแน่นอนอ่ะ
อือหือ
ซ้ำไปคอร์สนั้นคอร์สนี้ก็ไปซ้ำเจอกันอะไรประมาณนี้จากสิ่งที่ผมเล่ามาทั้งหมดนี้นะฮะคุณก็ลองคิดดูนะฮะว่าเงินที่คุณจ่ายเพียงไม่กี่บาทนั้นซื้อเวลาซื้อความรู้เข้ามาและคุณก็พัฒนาตัวเองได้ด้วยช่วงเวลาที่เราบอกนะฮะคอร์สสมัครงานหนึ่งร้อยชั่วโมงคุณอาจจะไม่ต้องเรียนถึงหนึ่งร้อยชั่วโมงคุณอาจจะบอกว่าเรียนแค่สามสิบชั่วโมงฉันก็ไปทำงานได้แล้วคุณไม่ต้องถึงร้อยชั่วโมงอะคือไม่ต้องตกใจว่ามันถึงร้อยชั่วโมงแต่สำหรับคุณอยากจะเสพเยอะๆเรามีให้ถึงต้องร้อยชั่วโมงอะหรือไอ้คอร์สที่คุณอยากทำบัญชีอิสระคุณคิดว่าการทำบัญชีอิสระหรือการเปิดสำนักงานบัญชีมันง่ายอะมันต้องมีทักษะความรู้สะสมมายาวนานถูกไหมแต่เรากลั่นกรองมาให้คุณอยู่ในสิบห้าคอร์สนี้คุณก็นั่งเรียนมันทั้งวี่ทั้งวันเนี่ยคุณไม่ต้องเรียนถึงสองร้อยสี่สิบชั่วโมงก็ได้เพราะว่ามันเยอะมากคุณอาจจะเรียนสักห้าสิบชั่วโมงหกสิบชั่วโมงแล้วก็ทยอยไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ได้สะสมไปโดยเฉพาะคุณทำงานราชการนี่ผมเชื่อว่าคุณอาจจะมีเวลาเหลือที่จะมาศึกษาตรงนี้ก็เรียนมันไปเรื่อยๆเรียนมันอาจารย์เจี๊ยบลองคิดดูดิใครคนใดคนหนึ่งที่นั่งดูวิดีโอของอาจารย์เจี๊ยบสักสองร้อยสี่สิบชั่วโมงอ่ะ สมมุติว่าให้ ห้า ปีเลยแล้วนั่งเรียนสักสองร้อยสี่สิบชั่วโมงอ่ะมันต้องเก่งนะ ความรู้ต้องมีนะ ทั้งภาษีทั้งหลักในการปฏิบัติ ทั้งโปรแกรม Express ทั้งวางระบบบัญชี ทั้งวางแผนภาษี ทั้งให้คำปรึกษา ทั้งทำงานเอาซอร์สโอ้โหมันมีเยอะแยะมากเลยที่คุณจะเป็นคนใหม่ได้อ่ะ
ใช่ ในคอร์สเหล่านั้นนะคะ ก็จะมีเคสคำถามที่ถามกันในห้องเข้ามาด้วยนะคะ บางครั้งเนี่ยคำถามของคนอื่นอาจจะเป็นคำถามของเราก็ได้นะคะก็คือการแชร์ประสบการณ์ของนักเรียนที่มาเรียนในห้องด้วยนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าคอร์สเหล่านี้ค่ะ จะเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่นะคะ เงินที่คุณเอามาลงทุนในส่วนนี้ ก็มองว่าเยอะแต่ความรู้ที่คุณได้กลับไปและประสบการณ์ที่ได้ในห้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีหรือปฏิบัติเนี่ยได้มากกว่าเงินที่คุณจ่ายมาอีกค่ะ
อืมนะถ้าสนใจติดต่อมาที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก ห้า หก หรือ ศูนย์ แปด ห้า สาม หนึ่ง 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 หก หก เก้า หรือ LINE ไอ ดี at yellowtraining นะครับ
ค่ะ